ส่วนอันนี้ก็นี่ค่ะส่วนอันนี้ก็บอนยักษ์นะคะปลูกมานานแล้วค่ะ นี่ค่ะกระชายเห็นไหมคะเพื่อนๆอ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนมาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆนะคะอันนี้จำได้ไหมคะมะเขือของคุณยายที่ปลูกในตะกร้าตอนนี้เขาปลูกประมาณ ห้าหกเดือนแล้วค่ะตอนนี้เขาหมดสภาพแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะ คุณยายเพี้ยลงด้วยเห็นไหมคะคุณยายจะตัดทิ้งเลยค่ะตัดแล้วไปทิ้งไกลๆเดี๋ยวเรามาดู ตัดเขาเลยนะคะ ตัดให้สั้นเลยค่ะไม่ต้องไปเสียดาย ดีว่าคุณยายตัดมือเดียว ตัดแล้วเนี่ยเห็นเพี้ยเขาไหมคะ ทิ้งไกลๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณยายต้องตั้งกล้องก่อนค่ะขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะเพี้ยทั้งนั้นเลยมด เดี๋ยวเราจะมาทำสาวให้มะเขือค่ะ ต่อเลยนะคะเมื่อกี้โทษทีนี่ค่ะคุณยายจะตัดเลยค่ะ โทษนี่ทำสาวเดี๋ยวเราจะทำสาวมะเขือไปทิ้งไกลๆเลยนะคะเพราะทั้งเพี้ยทั้งอะไร ตัดให้สั้นไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ เสริมสวยให้มะเขือ ตัดทิ้ง เนี่ยลูกเดี๋ยวเก็บไว้ ตัดให้สั้นเลยค่ะ ตัดให้ขาดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะเขาไม่ตายค่ะ คุณยายตัดหมดเลยค่ะ เก็บทิ้ง เก็บเลยค่ะโทษทีพอดีมาอยู่ใกล้ๆกับครัว นี่ค่ะ ตัดให้สั้นแล้วเดี๋ยวคุณยายจะทำสาวให้เขาค่ะ เห็นมดไหมคะนี่เห็นไหมคะ นี่มด เห็นไหมคะเพื่อนๆไปค่ะเดี๋ยวคุณยายจะทำสาวให้เขาให้เพื่อนๆดูนะคะทำสาวมะเขือ นี่เลยค่ะคุณยายไปเอาดินใบกัมปูนะคะเห็นไหมคะดินกับใบกัมปูแล้วอันนี้คือน้ำขี้งัวค่ะเพื่อนๆน้ำขี้งัวนะคะคุณยายจะราดไปเลย แล้วก็เอาดินกับใบกัมปูเนี่ยใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มแร่ธาตุอาหารให้เขา แร่ธาตุอาหารนะคะ แล้วนี่ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ในนี้มีแร่ธาตุอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งอาทิตย์เขาจะแตก แตกไหมคะ อันนี้เราดึงออกเลยค่ะ ถอนออกไปเลย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์คุณยายจะมา พาเพื่อนๆมาดู มะเขือเปราะนะคะ ว่าจะได้ผลแค่ไหน กับสูตรของคุณยายง่ายๆ สไตล์คุณยาย อ่านี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ จากที่คุณยาย ทำสาวให้มะเขือเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ แตกแล้วค่ะ หนึ่งอาทิตย์ รดน้ำเช้าเย็นนะคะเพื่อนๆ เราทำสาวเขาแล้วเราก็รดน้ำเช้าเย็น มะเขือเปราะ บ้านยะคุณยายเรียกมะเขือเปราะนะคะ ไม่ทราบว่าที่อื่นเรียกยังไง ไม่ดราม่ากันนะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ แต่คุณยายเรียกนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย คุณยายก็เพิ่มดินและเปลือกไข่ใส่ลงไปให้เขา แล้วก็เพิ่มดิน ให้แค่นี้แหละค่ะ เราอยู่ในบ้านช่วงนี้นะคะ เราก็ปลูกกินกันเอง ดกนะคะ ลูกต้นนี้ได้ประมาณครึ่งกิโลละค่ะ เผลอๆกิโลกว่า แต่คุณยายก็จะเก็บบ่อยๆ อาทิตย์นึงก็เก็บได้กินแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ ออกไปไหนไม่ได้ แล้วก็ปลูกกินของเรานะคะ ปลูกหลายอย่างนะคะ คุณยายอะค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้กินแล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปชมกระชายนะคะ ที่คุณยายปลูกไว้ กระชายข่า ขมิ้น ปลูกในกระถาง เราไม่มีพื้นที่นะคะ บางคนบอกทำไมไม่ปลูกลงดิน บ้านคุณยายไม่มีพื้นที่นะคะ ใน ปลูกแบบนี้ในตะกร้า หมายถึงคนที่ไม่มีพื้นที่ ไม่มีพื้นดิน เราบ้านจัดสรรคอนโดเราปลูกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณยายช่วงใหม่ๆนี่คุณยายก็จะรดน้ำเขาเช้าเย็นแต่ไม่ต้องเยอะนะคะ รดพอประมาณ เสร็จแล้วเขาก็จะแตกยอดแตกกิ่งก้านให้เรา เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ ไม่ถึงเดือนเราก็ได้กินแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปดูขมิ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ขมิ้นใช่ไหมคะ นี่คุณยายปลูกขมิ้นไว้ เห็นหัวเขาไหมคะ ปลูกแบบไม่ได้ตั้งใจปลูก เหลือจากแกงเหลือง คุณยายกินแกงเหลือง ทำแกงเหลืองกินก็เหลือหัวเขาก็เลยมาปลูก แล้วก็ดูนี่ค่ะ เขา โดนลมโดนอะไร เดี๋ยวคุณยายจะแยกลงกระถาง จะเปลี่ยนกระถางเขาเป็นใส่ตะกร้าเอา เพราะว่าเขาโทรม เพราะเขา แน่นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะคะ ปลูกไว้กินค่ะ เหลือมา เหลือซื้อมาสิบบาท เหลือหัวคุณยายก็เลยมาปลูกลงดิน ปักเล่นๆ ไม่คิดว่าเขาจะเป็น เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะมาทำคลิป เนี่ยค่ะ ขมิ้น ของทุกอย่างเราปลูกได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกระชายของคุณยายนะคะ นี่ค่ะกระชายเห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กระชายที่คุณยายปลูกในกระถาง นี่สองเดือนนะคะ เห็นไหมคะ กระชายนี่สี่ห้าเดือนเราก็ได้กินแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แตกเต็มเลยเห็นไหมคะ คุณยายไม่ได้รดน้ำนะคะคุณยายจะรดวันเว้นวัน กระชายเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำมากบางคนบอกทำไมไม่ปลูกลงดินถ้าลงดินหัวจะใหญ่ บ้านคุณยายไม่มีดินอย่างที่บอกแหละค่ะ คลิปที่แล้วที่คุณยายปลูกในตะกร้า ได้ผลเลยนะคะหัวใหญ่มากแล้วคุณยายก็เลยมาปลูกให้เพื่อนๆดูสำหรับคนที่ไม่มีตะกร้าปลูกได้ค่ะเราใส่ดินให้เยอะ เราไม่จำเป็นต้องไปปลูกหัวใหญ่หัวอะไรหรอกค่ะเพราะว่าเรากินเองนะคะเพื่อให้เขาสมบูรณ์ให้เขาหัวง่าวใหญ่หน่อยแง่งง่าวเรียกผิดเรียกถูกก็อย่าโกรธอย่าว่ากันนะคะไม่ลาม่านะคะ นี่แหละค่ะกระชายของคุณยาย เห็นไหมคะ ได้ผลค่ะ แล้วคุณยายยังปลูกใส่ตะกร้าอีกนะคะอยู่ข้างล่างเมื่อกี้คุณยายไม่ได้ถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะ งามไหมคะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาปลูก ผักปลูกหญ้าให้คุณ <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้า เอาละค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณมากๆนะคะ ปลูกในสไตล์คุณยายนะคะเราไม่ว่ากันค่ะส่วนนี้ก็มะนาว เห็นคะคุณยายมาเก็บ เนี่ยค่ะมะนาวเราก็จะทยอย ทยอยเก็บไปเรื่อยๆบางลูกเขาร่วงเขาก็ร่วงปล่อยเขาให้เขาร่วงไป